นี่เสียกล้ามก็ดอก <laughs> เสียกล้ามไปใส่ไปยิม ที่จริงเสียกล้ามที่บ่เหยียดบ่รีดก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่ายายชมพู่นี่รีด ยายชมพู่นี่รีดดะ ยายชมพู่มักรีดบ่แม่นรีดไถเด้อจ้ะรีดผ้า <laughs> ยายชมพู่บ่เคยรีดไถเด้อจ้ะเด้อ ยายชมพู่บ่เคยรีดไถ <laughs> ยายชมพู่รีดเสื้อผ้าจ้ะพี่น้อง <laughs> รีดไถน่ะมันเป็น อ่าอันยังก่อนล่ะ เป็นอ่าโจรแล้วนั่น เป็นโจรห้าร้อยแล้วห้าร้อยเพราะว่าโจรสิบแปดมงกุฎคือยายชมพู่ ยายชมพู่เป็นนางงามสิบแปดมงกุฎ เป็นโจรสิบแปดมงกุฎ มันเป็นอัน มันเป็น ป้าย ป้ายไนกี้ไหมจ๊ะ ป้ายไนกี้เขาก็เอาอัน ผ้าเช็ดหน้าอันวะ ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าพ่อใหญ่ นี่ รีดเลยวันนี้ใส่ห้องทับรีดเลย โอ้ยยากพี่น้องเอ้ย การรีดผ้า เดี๋ยวเรา บ่เสียก่อนมันตัวน้อย ตัวน้อยก็มู <laughs> นี่ก็สุดนอนพ่อใหญ่ดอกเสียนอนพ่อใหญ่นี่ เสียนอนพ่อใหญ่นี่รีดแล้วบ่พับเลยจ้ะรีดแล้วก็เอาห้อยไว้ รีดแล้วก็เอาแขนเอาห้อยไว้ สุดยอด อืมบ่ คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีอีสานเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวา บริการเพิ่มพลัง ให้รถลาคนเข้าคานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน สมัยก่อนข่อยก็เป็นเด็กปั๊มเด้อสิบอกให้ สมัยที่ข่อยอยู่พะเยาอ่ะ อยู่พะเยาข่อยเป็นเด็กปั๊มอยู่สันโค้ง เป็นเด็กปั๊มอยู่สันโค้ง นะเจ้านายใจดีใจดี เจ้านายใจดี เป็นเด็กปั๊มน้ำมันมา ว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมันเลยเด็กปั๊มแก๊ส ปั๊มแก๊สแก๊สหุงต้มไหมจ๊ะนะ เป็นเสมียนปั๊มแก๊สหุงต้ม สมัยก่อนน่ะ สมัยที่ โอ้น้องจะไข่ได้ประมาณขวบหนึ่งล่ะขวบสองขวบนี่นะจ๊ะ เป็นเด็กปั๊ม เด็กปั๊มแก๊สปตทแก๊สหุงต้ม อยู่พะเยาดอกคำใต้ สันโค้งแล้วพี่น้อง อืม บ่มีไผ มาสนใจเรา คู่กับเขาก็ต้องจำทนเห็นปะ แฟนคลับว่าโอ้ย พาออกไปกันยายจะสมาคืออารมณ์ดีแท้เฮ็ดจังไหนก็สิอารมณ์ดีคือเจ้าว่าซั่นว่าเฮ็ดคือข่อยได้อจ้าเด้อเฮ็ดคือข่อยจึงอารมณ์ดีนี่แหละจ้าบ่ต้องไปคิดหยังหลายจ้าบ้าบ้าบอบอว่าแต่เฮาอย่าสัไปเบียดเบียนผู้ใด อย่าไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนอย่าสัไปเบียดเบียนกันเด้อจ้าเด้อเราก็มีความสุขเองดอกจ้า เนี่ยให้คือข่อยเนี่ยบ่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่น อืม บ่ ต้องไปเบียดเบียนผู้ใดเลยแล้วก็มีความสุขเองเฮาก็จะมีความสุขเอง ผู้ใดสิว่าจังไหนก็แล้วแต่ ปล่อยให้เพิ่นว่าไป เพิ่นสิว่าแบบใด คันอยากมีความสุขคือยายชมพู่น่ะจ้ะเนาะเห็นบ่ให้เพิ่นว่าไปโลดจ้า อืม เพิ่นว่าเฮาเฮาก็มีความสุขเฮาก็ได้เฮาเฮาก็ได้บุญดอกเห็นบ่คันเพิ่นว่าเฮาเราเฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขนะเฮาก็ได้บุญเฮาบ่ต้องไปหัวซ่า เสียง จอกเสียงแก๊กนี่เนาะก็เสียงนกเสียงกานะจ๊ะเนาะ เห็นบ่เสียงนกเสียงกา มากับเสียงลมนะลมพัดมาเห็นบ่ เดี๋ยวลมก็จะพัดไปมาจ้ะ พัดไปพัดมา มีความสุขคือยายชมพู่นี่ อยากมีความสุขคักๆเฮาอย่าไปเบียดเบียนกันนะจ๊ะเด้ เห็นว่าเบียดเบียนกันชีวิตมีความสุขโลด พวกเจ้าว่าบ่ เกิดมาชาติเดียวหรอกพี่น้องอย่าไปเบียดเบียนคน อันใดที่เฮามีความสุขอะ เฮ็ดให้ครอบครัวเฮ็ดให้ลูกให้ผัวมีความสุขเฮ็ดไปเลย แต่อย่าจะไปเบียดเบียนกัน ถ้าเบียดเบียนกันนั่นบ่มีความสุขได้เด้จ้ะ พวกแกว่าบ่ เห็นว่ายังข่อยกับพ่อใหญ่อยู่อยู่มอมอแม่แม่พี่น้องอืมอยู่กันแบบมอมอมีหยังก็กินไป เฮ็ดกินไปอยากกินหยังก็กินนั่นบ่ล่ะจ้าบ่อยากก็เบิ่งทีวีบ่เล่นเกม มีหยังก็เฮ็ดไปยังข่อยมีเวียกมีงานบ้านข่อยก็เฮ็ดไปแม่นบ่ล่ะข่อยก็รีดผ้ารีดหยังไปพ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดอีหยังของเพิ่นไปจอกๆแจ๊กๆเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ แฟนคลับก็ถาม มาดูดู ยายแฟนยายไม่ได้ทำงานเหรอว่าซั่นว่า สมัยก่อนเฮ็ดอยู่จ้าสมัยนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว เพิ่น retire แล้วจ้า เพิ่น retire แล้วก็หมายถึงว่าเกษียณนั่นแหละจ้า เพิ่นเกษียณแล้วจ้า พ่อใหญ่เกษียณแล้ว อืมอันนี้บ่บ่พับแล้วจ้ะเอาไว้เอาไว้ห้อย อืม เอาไว้ห้อยเอาไว้ห้อย นี่ก็เสียเสียนี่บ่รีดก็ได้เด้นี่หังรีด นี่เห็นบ่ เสียพ่อใหญ่ เนี่ยอยู่กันจังซี่ล่ะจ้ะเงาะเงาะแงกแงก น้องจังไทยกับพุ่นไปยิ้มพุ่น ว่าไปยิ้มพุ่นก็อยู่บ้านโรงเรียนปิดเนาะจ้ะเนาะ ถึงเวลาเที่ยวก็พาไปเที่ยวกัน เที่ยวครอบครัวกัน บางเที่ยก็ ไปกับหมู่แน่น้องจังไทยก็แล้วแต่ เห็นบ่ ไปกับหมู่แน่ พาหมู่มาบ้านแน่ แล้วแต่ บางเที่ยหมู่ก็ชวนไปกินข้าวบ้านเพิ่น เห็นบ่ ยังข่อยกับพ่อใหญ่เฒ่าแล้วบ่มีหมู่ดอก เอากันเป็นหมู่อัน ข่อยกับพ่อใหญ่เอากันเป็นหมู่ อืม เห็นบ่ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปสองตายายนะจ๊ะเนาะ รีดง่ายพี่น้องรีดผ้า ได้ยินเสียงตู้เย็นหน่อยกับบ่ อี เนี่ย มันอยู่ไกลๆพวกเจ้าน่ะอยู่ข้างๆพวกเจ้านั่งอยู่นะมันถึงได้ยินไง มันอยู่ไกลจากข่อยอยู่แต่ว่าอยู่ไกลพวกเจ้าเลย ตู้เย็น นี่แหละเพิ่งเทียนก็เอาผ้ามานั่งเย็บยังเสื้อผ้าพ่อใหญ่มันขาดเนาะเป็นกางเกงมันขาดมันเห็นเป็นตะเข็บมันขาดมันก็เอาจักรมานั่งนี่แหละจ้ะมานั่งเย็บนี่แหละมานั่งเย็บนี่แหละทั้งที่ก็มานั่งสอยกระดุม นั่งเนี่ยแหละจ้ะมองนั่งเล่นข่อยอืม แต่ว่ากันเวลาข่อยนั่งเย็บข่อยก็นั่งเก้าอี้นี่นั่งโซฟาข้างข้างๆข่อยสิบ่ได้นั่งกับพื้นนะข่อยจะนั่งเก้าอี้นะจ้ะนะโซฟาข้าง เงียบบ่เงียบนะจ๊ะเนาะเสียงนกเสียงหนูเสียงแมวก็บ่มีเสียงกาก็บ่มีมีเสียงหยังเลยเงียบมิดซีรี แฟนเขาว่ายายไปกินข้าวอันข้างสระให้เบิ่งอีกแนวสั่น <laughs> ไปกินบ่ได้จ้าช่วงนี้มันหนาว หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยออกไปข้างนอกนี่โอ้ สั่นงกงก อยู่ทั้งเฮียนนี่เห็นบ่อยู่ทั้งเฮียนนี่ใส่เสื้อแขนสั้นได้เห็นบ่เสื้อยืดเสื้อแขนสั้นได้สบายมากเพราะอย่างว่าเพราะว่ามันเปิดฮีตเตอร์ไงเปิดฮีตเตอร์ก็หมายถึงว่าเปิดเครื่องทำความอุ่น เนาะเครื่องทำความอุ่นมันก็กระจายไปทั่วเฮียนนะจ๊ะเนาะ ก็บ่หนาว มันก็ไม่หนาวมันก็เลยอยู่ได้ไงแต่ถ้าเข้าไปอยู่ข้างนอกนี่โอ้ยมันหนาว อืมมันหนาวต้องใส่เสื้อแขนยาว Stay outside outside not good outside very cold. If stay outside outside so cold cannot have to stay inside inside house. เห็นไหม กันอยู่ข้างนอกนี่มันหนาว มันหนาวอีหลีได้อยู่ข้างนอกไม่ได้ ต้องมาอยู่ข้างใน inside ก็หมายถึงว่าข้างใน house inside house ก็ในบ้าน เห็นปะ outside ก็นอกบ้าน เห็นปะจ๊ะ <laughs> บอกไทยแน่บอกภาษาอังกฤษแน่จักหน่อย บอก อีสานบ้านเฮาแน่จักหน่อยบอกเมียง บอกภาษาเหนือบ้านเฮาแน่จักหน่อย แกมกันไปเนาะจ้ะเนาะ ไม่พลื้เนาะจ้ะไม่พลื้ไม่พลื้ ไม่พลื้ไม่พลื้ ไม่พลื้ ใครแรงใต้ฟอง ใครแรงใต้ ใครแรงใต้ก็หมายถึงว่าอยากจะพูดไทย อยากจะพูดไทยเห็นไหม ใครแรงใต้ บอกถูกอ่ะ พูดถูกไหมคะ พูดภาษาใต้ถูกไหมถ้าพูดไม่ถูกอย่าด่าค่อยนะ อย่าด่าค่อยนะคะ อยากแหลงใต้ไหม จะลองหัดแหลงใต้เบิง แหลงใต้แหลงใต้ก็หมายถึงว่าพูดไทยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าพูดผิดก็ไม่พลื้เนาะ ไม่พลื้ไม่พลื้ สมัยก่อนนี่ อยู่ไปกรีดยางอยู่ลำทับ อยู่กระบี่อยู่ลำทับ กับพ่อพ่อพ่อเบาภาษาไทยอยู่ได้อยู่ได้จังน้อยสมัยก่อนนั่นบัดนี้ลืมหมดภาษาไทยเราฟังออกอยู่เด้อบอกให้ ฟังภาษาไทยออกอยู่เด้อ ฟังออกหมดสุขคำเด้อภาษาไทยนี่ ก็บ่สุขคำดอกจ้าแต่ว่าก็ ก็โอเคไงเห็นปะ เอาเห็นเว้านี่ลืมหมดแล้ว สมัยก่อนไปอยู่อั่นกรีดยางอยู่ลำทับนะจ้ะอืมกรีดยางอยู่ลำทับ อยู่ลำทับ กระบี่กระบี่ลำทับนี่จ้ะเห็นปะ กรีดยางอยู่หัน ก็ได้เว้าใต้นี่บ่อยู่กับคนใต้เนาะจ้ะเนาะอยู่กับคนใต้เฮาก็เว้าหัดเว้าใต้เนาะจ้ะเนาะเฮาไปอยู่กับคนเมียงเฮาก็หัดเว้าเมียงอยู่กับคนอีสานเฮาก็หัดเว้าอีสานเนาะจ้ะอยู่กับคนไทยภาคกลางเฮาก็เว้าไทยภาคกลางเอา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 เข้าไปยายชมพู่มาจ้ะอันนี้มาอยู่กับพวกฝรั่งเฮาก็หัดเว้าภาษาอังกฤษ ได้อย่างละนิดละน้อยก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นความรู้รอบตัว เห็นป่ะจ้า <laughs> ก็เป็นความรู้รอบตัว มื้อนี้ข่อยเว้านำพวกเจ้าคักเนาะเป็นโอ้หลายคลิปอยู่มื้อนี้เดี๋ยวเธอเธอเอ้า <laughs> ผู้ใดจะเพิ่มน้ำค้างข่อยเด้อ บ่มีหมู่เว้าข่อยเว้านำพวกเจ้าแหละนะจ๊ะเนาะ มีหมู่เว้าเนาะเห็นบ่ ไม่พื้อไม่พื้อฮักกันไว้เนาะ ฮักกันไว้ คนใต้เพิ่นเว้าม่วนเด้ข่อยว่าคนใต้เว้าม่วนเว้าเพิ่นเว้าเร็วเนาะ เว้าเสียงม่วนม่วน ภาษายวนข่อยก็มักข่อยมีป้าสะใภ้เป็นคนยวนนะจ๊ะ น้าสะใภ้โอ้น้าน้าน้าเขยบ่แม่นน้าสะใภ้ สมัยก่อนนี่เป็นเด็กน้อยอ่า แฟนของ โอเคฮันนี่ สมัยก่อนที่เป็นเด็กน้อยนะแฟนของน้าผัวของน้านะจ๊ะเพิ่นเป็นคนอัน อัน เพิ่นเป็นคนนครพนมเป็นคนนครพนมอืมเพิ่นเว้าว่านครพนมนครพนมนี่เว้าหยังเว้ายวนบ่ เว้าหยังเขาก็บ่ฮู้คือกัน อืมคือเว้าเว้าบ่เป็นดอกจ้ะแต่ก็ฟังหูเรียงอยู่ <laughs> เออฟังหูเรียงว่าก็ไปอยู่นำเพิ่นไงตะกี้ ก็ไปอยู่หลายหม่องพี่น้องประสบการณ์คนหลายค่ะ มีหลายเป็นคนหลายหม่องไหมเป็นคนหลายหม่องหลายบอนไปอยู่ทั่วทิศทั่วแดน <laughs> ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ปทุมธานีไปอยู่ ว้ายทุกหม่องทุกบอนน่ะโลดแต่เป็นภาษาใด เกิดมาใช้ชีวิตคุ้มขนาดพี่น้องเลย เกิดมาเป็นคนศาสตร์เดียวใช้ชีวิตคุ้มขนาด ใหญ่มาแล้ว ไม่ใหญ่ไปซื้อยามาส่งน้องแตงไทยไปยิ้มแล้วก็รวดไปซื้อยา มาแล้ว ดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอย ดอกเอียงสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไผ่สูง นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสะลอ โอ้ยซอเสียงพิน คู่กับ แดนดิน สาวเมืองเชียงใหม่ คุณแล้วพี่น้อง <laughs> โมอยู่คนเดียวหัวอยู่คนเดียวบ้าอยู่คนเดียว ว้ายายชมพู่ผีบ้าเลยเนี่ย <laughs> งึดหลาย ยายชมพู่ผีบ้า ตั้งใจรีดผ้าก่อน <laughs> สิบ่ปากพ่อเบาเลยเด้บัดนี้ รีดผ้าคักๆซะ เอามันคักๆซะเนาะพี่น้องเนาะยามใดก็ได้ ไอ้เนี่ยบอกกับหมาหน่อย นี่บอกกับหมาหน่อย พี่บอกกับหมา ได้ยินปะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวคน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคง ยามเมื่อแรงฝันว่า เอามาเขามาอยู่น้ำแล้วไปห้องคอมไปเล่นเกมได้นั่น เฮ็ดงานแล้วแล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วแล้วเล่นเกมว่าหมาไปนอนนำอืม ไงก็ไปนอนเฝ้าหันน่ะเห็นป่ะบ่ไปใส่เด้เพราะยังนั่งเล่นเกมเล่นคอมอยู่มันก็นอนอยู่หันล่ะ มันบ่กวนสิน่ะนะ รู้จักความ จะมีชายใด ไผได้ต้องการ หมายปองน้องนั้น แม้ต้องการจะคอย ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ คุณแล้วพี่น้อง อยากจะบอกว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย เจ้าเบิ่งหนังเรื่องนั้นบ่ หนังเรื่องอัน เพลิงรัก ไฟมาร ช่องแปดเด้อ เพลิงรักไฟมารช่องแปดเขาไปเบิ่งนะจ้ะพี่น้องสุขุทุกคน <laughs> โปรโมทหนังให้ <laughs> เพิ่นก่อน <laughs> เพิ่นมัก <laughs> อย่าด่าก่อนเด้อล่ะ อีหลีพี่น้องเขาเบิ่งเด้อบ่เชื่อเขามักมัก เพิ่นมักนั่นแหมแคทริยาอิงลิชแหม <laughs> เพิ่นมักแคทริยาอิงลิชกับอัน กับบักอันสามีของแคทริยาอิงลิชแหมชื่อว่าหยังก่อน นั่นล่ะข่อยมักมักเพิ่นเพิ่นแสดงดีดีเด้เพิ่นละมักมักลาวรอพร้อม เป็นตัวโกงหยังมันรอ ส่วนมากเพิ่นแสดงหนังสิเป็นตัวโกงเนาะพ่อใหญ่อันนี้เพิ่นชื่อว่าจังไดเรื่องอัน นางแค้นก็เป็นตัวโกงเป็นผู้ชายเจ้าชู้แหมจ้ะ บ่ เรื่องนี้ก็ บ่เป็นตัวโกงดอกเรื่องนี้เป็นพระเอกอยู่แต่ว่าหั่น เป็น จังไดล่ะ พระเอกนั่นล่ะมั้ง ก็สิว่าพระเอกก็บ่แม่นก็ว่าตัวโกงก็บ่แม่น นั่นน่ะเป็นครึ่งๆนั่นล่ะจ้ะ อืมครึ่งโกงครึ่งบ่โกงนั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะเขาไปเบิ่งนะจ้ะโอ้ข้อยละมักข้อยอยากพวกเจ้าเบิ่ง ข้อยมักแคทริยา ข้อยติดตามแคทริยาอิงลิชลาวงาม ลาวอายุเท่าไหร่บ่ฮู้ลาวงามคัก หุ่นเซ็กซี่ หุ่นนี่เลิศสะแมนแตนเลย จะว่าคือข่อยบ่ แคทริยานะงามคัก งามอีหลี โอ้ยขลับ ขลับแล้วเจ้า หาวแล้วเจ้าปันละอ่อน เดี๋ยวรีดผ้าเซ็ตนี่ก็จะไปรับแล้วเจ้า แต่บ่เซ็ตเตี้ยอยู่ลุ่มจัดนักเจ้าอยู่ลุ่มยังบ่แห้งเตี้ย <laughs> รีดอันนี้จะเซ็ตแล้วเจ้าแล้วก็รีดนี่เซ็ตแล้วก็จะไปเอาอยู่ลุ่มมารีดเจ้า ไอ้อยู่ลุ่มบ่แห้งเตี้ย น้องเกินว่าถ้า รีดนี่เซ็ตกับใครก็แห้งอ่ะ จ้ะ รีดง่ายรีดเสื้อผ้าน่ะมันจะยาก รีดก้ามเดี๋ยวเจ้า ให้มีผ้านักๆเอามาน้องจะรีดให้ เอามาเลยเจ้า น้องจะรีดให้น้องชอบรีดผ้าเจ้า แต่ว่าต้องแลกเปลี่ยนกันนะถ้าฮื้อน้องรีดผ้าฮื้อ ต้องเอารีดเอาผ้าน้องไปรีไปซักนะเจ้าซักซักมือนะเจ้าห้ามซักเครื่องน้องบอกจะชอบซักเครื่อง น้องน้องว่าซักเครื่องนี่มันอยากให้ผ้าเขายาน เจ๊ก็ ซักเครื่องนี่ผ้าเนี่ยเขายานนะ ถ้าซักมือนี่ผ้าบ่จะยานนะผ้าบ่จะยืดนะ นี่ก็ ถ้าเราซักเครื่องเนี่ย ผ้ามันยืดง่าย คอเสื้อก็จะยืด นี่ก็ มักรีดผ้ามักแต่มักว่า ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ December see you in December in December go to เชียงไฮ้ แม่นบ่จ้ะ December December ก็คือเดือนไหนเดือน ธันวาบ่ แม่นบ่ ไป ไปเตอไปแอว ไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ มาจ้า ทุกปีเจียงไฮ้ ชอบ แล้วบ่ได้ไปแอวแม่สายเหมือนนะใครไปแอวแม่สายฟ้อง ของแม่สายถูกนะเจ้าของถูกแม่สายนะ ชอบเสื้อสีก็นะสีเหมาะสีงาม สมัยก่อนซื้อมาใหม่ๆสีสดนะ เสื้อสีเสื้อตัวเนี่ยซื้อที่ ซื้อที่ไอร์แลนด์ก็ถ้าจำบ่ผิดนะ ซื้อที่ประเทศไอร์แลนด์ ก็ เสร็จแล้วเจ้าเราก็จะมาพับ เราก็จะมาพับเจ้าพับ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  มันก็ อืม ยายชมพู่ สุดยอดเลย ยายชมพู่สุดยอดเลยเลิศสแมนเตนขนาดรีดผ้าพ่อใหญ่เลิศก็มาน่ะเจ้า <laughs> ก็รีดผ้านี่พ่อใหญ่เลิศก็มา กินข้าวพ่อใหญ่เลิศก็มาอันนี้ก็ พ่อใหญ่เลิศมาทุกงาน ก็ ยากรีดผ้ารีดผ้าเป็นผ้าเนื้อบางนะเจ้าผ้าเนื้อบาง ผ้าเนื้อบางเขาก็เปิดไฟอ่อนๆเปิดไฟอ่อนๆเขาต้องเปิดไฟแห้ง เปิดไฟอ่อนๆเลยเจ้า ก็ เนี่ย รีดง่ายก็ พอยังจะง่ายนะเจ้าเนาะ แต่ว่าก็รีดง่ายนะ บ่ยากนะเจ้า ถ้าใครบ่ชอบรีดผ้ามาฟอยายชมพู่รีดผ้าแล้วก็จะชอบรีดผ้าเลย ยายชมพู่ยายชมพู่ถ้าเป็นภาษาเมียงกับแม่อุ้ยเดี๋ยวก็จะ แม่อุ้ย แม่อุ้ยเจ้าอุ้ยคำ อุ้ยคำคนแก่ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีอยู่ตัวคนเดียวหมดแล้ว <laughs> อู้ยังเป็นเพลงหมด มืดก็เจ้าน้องลืม <laughs> น้องลืมเปิดไฟ ให้มืดฟ้องน้องคิดว่านะ เฮ้อน้องลืมเปิดไฟเจ้าสมมาเตอะน้องรีดว่าจะเสร็จละจังมันเต้นเนาะ น่ะแดดก็เริ่มออกละ ลืมแต่ลืมว่ะลืมเปิดไฟดอกโอ้ย ลืมเปิดไฟรีดผ้าก็จะเสี่ยงละ ใจยากพี่น้อง กงโกะกงโกะโอ้ นี่แหละคนแก่ คนแก่ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด อืม <laughs> รู้จัก โอ้ <laughs> แค่ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดเห็นไหมจ๊ะ นี่ดูรีบเตียวนอนพ่อใหญ่ วันนี้อากาศดีนะเจ้าอากาศ